สบายดีป้าลุง พบพ้อกับสาวน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุง มื้อนี้มางมหอยป้าลุงเอ้ย มางมหอย น้องมอส น้องแหล่ น้องมิว แล้วก็น้องเยี่ยม ป้าต้า อย่าเพิ่ง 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 เอามาอีกเบิ่งแน่ อย่าเพิ่งขึ้น เมื่อกี้หอยลายป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งก่อนป้าลุง มันแต่บ่อนหมูดุดป้าลุง งมหอยกำลังม่วน แต่ว่าสิเมือแล้วป้าลุง เพราะว่ามันก็ค่ำแน่แล้ว โอ้ย เมื่อย เมื่อย ป้า น้องมิวได้ป้าลุง ไปเบิ่งก่อน เถอะ ซ้ายไม่ค่อยเบิ่งดู อ๋อ
ได้หกหน่วยเลยป้าลุงเอ้ย
อ๋อ ได้หกหน่วยป้าลุงเอ้ย มีแต่หอยโข่ง แม่นหอยสลีเนาะ
เออ
หอยสลีป้าลุง
เอาไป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 นี่
น้องแหล่ไปบัดนี้ป้าลุงเอ้ย
ตกไป
อ่ะ ตกอีกแล้วหน่วยหนึ่ง ไปเบิ่งในกระต่าก่อนป้าลุงเอ้ย พอได้ลายทำใด <laughs> นางมอสอันนี้นะ
นี่นะน้องยังค่ะ
ป้าลุง นี่แหละหมากขี้หอย อันนั้นก็น้องแหล่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็มาหมากขี้หอยนำกัน อ่ะ ได้อีกแล้วหน่วยหนึ่ง วิ่งมา ไป
โอ้ย ตาสิแตก
หน่วยบักใหญ่เลยป้าลุง หมากขี้หอย เอาใส่กระต่า น้องเยี่ยมงุ้มจะว่าเปียกแล้วป้าลุงเอ้ย เปียกว่าส่งบัดเสือ มีอยู่เฮ้ย เอา
บ่เห็นเลย
บ่เห็นว่าซะ น้องมิวเพิ่นงมป้าลุงเอ้ย นี่ เป็นตาสิมีอยู่ ลงก่อน สิมีบ่ขี้หอย เบิ่งก่อนป้าลุงเอ้ย
โอ้ย นี่ขี้กล้วยกู
อ่ะ งมอยู่แหละ มันตาสิมีแท้นี่
โอ้ย
แน่ ได้ละหน่วยหนึ่งนี่
หน่วยเนี้ย โอ้ย
หมากขี้หอย เอ้า เห็นว่าหมากขี้หอย งมก่อนป้าลุงเอ้ย แป๊บหนึ่ง
โอ้โห คือว่าบอสอะไร
โอ้ย บอกบ่ได้อีนี่แหละ
ไปขับรถไวเกินบอก
แม่น
สาธุ
ฮะ
<laughs>
ว้าวนั่นนี่บ่อยากเอาเลย ผู้เฒ่าตัดไม้ว่าซั่น
เสียดอเลย
พากันเว้าลิ้นป้าลุงเอ้ย <laughs> น้องก็กว้างอยู่แท้ป้าลุง แม่นเบิดโค้งฮอดผู้ สุดฮอดเทิงผู้ น้องมันกว้างป้าลุงเอ้ย ห้อยกัน
ไปไปไป
ฮะสิเมื่อละติ
เมื่อหนาว
แม่นตอนนี้ก็หนาวแล้วป้าลุงเอ้ย ทั้งหมดเพิ่นบ่ลงน้ำป้าลุงเอ้ยเพิ่นนอนถ่า
<laughs> ลุงหมดแล้วลุงไอ้ ส่งเขายาวจะกินยาวว่ามันต่อลง
โอ้ต่อตรงเลยแล้ว
เพราะว่าน้องมอดบ่ได้ซื้อส่งข้าวยาวมาเปลี่ยนเนาะ
แม่น
ก็เลยน้องเยี่ยมน้องแหล่ น้องมิวพากันงมเองป้าลุง
เออ
อันนี้มาไปขาย
โอ้ตะกี้ว่าสิหาไปขายนำ บ่ได้ขายดอกได้แต่มากิน
โอ้โห หน่วยใหญ่
<laughs> หนาวบ่แหละ
หาจังสัน
ว้าตึหนาวจะสั่น
แม่เกิดข่อยอยู่ใส่บาทนี่ พูด
เกือบจะอีใช้เกือบเจ้าก็อยู่เทิงก็ข่อยไปแล้วไปยัง
ไปไปสิถืออีหยังบาทนี่ นักได้เป็นโลด
ถือเอาถุงเงินนะ
เอาเอาเอา
ว่ามันสิเลือดนั่นตาเลยถือต้องพายมาเผื่อ สุดท้ายบ่เหลือซ้ำ ได้แต่ครึ่งเดียวเขายังว่ากระตาเดียวยังบ่เต็ม ตะกี้ว่าสิพากันเมื่อเลยเนาะ อ๋อเมื่อกี้ห้อยบ่มีว่าซั่น มาเอาสุดก่อนนั่นได้ซ้ำกระขุว่าซั่น เมื่อกี้ห้อยจนดับ <laughs> เมื่อกี้ห้อยดับเลยว่าซั่น ซ้ำกระทังผู้เอามือ อัดมารอบสองบ่ได้ตีบัดนี้ ได้แต่เครื่องกระตา ตะกี้น่ะสิมันสิพอแกงอยู่บ่ เอาในเงาตั้งแต่ก็เลยได้หลายเติมเนาะเอาเทื่อละกำเทื่อละกำขึ้นเทื่อขอบ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เมื่อนี้อากาศไปลงเลย บ่มีแดดมีแต่ลม มีแต่ลมบ่มีแดดเลย อากาศก็ดีแห้งลมพัดอยู่ไปลงเลย พากันขึ้นเมื่อเลยแหละ ตอนนี้ก็ได้หนาว รถก็จอดไว้อยู่เตียงก็เจ้ากูปะลุง อยู่เทิงพู
กับโบลงมา งมซอยไป
แม่นเจ้าของน้องอันเจ้าของน้องผู้บ่าวหรือว่าอันในเมียล่ะหรือว่า ในเมียล่ะหรือว่าอันเป็นผู้บ่าว
ว้าว
ผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวขับรถ ขี่รถมากับ พามาซื่อๆ แต่ว่าบ่ลงงมซอย ข้าเมื่อสิเมื่อน้ำอยู่บ่เนาะ ข้าเมื่อน่ะบ่ให้เมื่อนั่นแหละบัดนี้ ต้องงมบักหอยใส่ก็บ่ลง ญาติบ่ให้เมื่อน้ำอยู่ มัดจะให้เมื่อน้ำอยู่ พวนหมกงมหอยซอยเฮาแหละ
ไม่ไปอ่ะ
<laughs>
งานเยอะ
ว่าหยอกกะสิมาลง มานำกันก็ต้องเมื่อนำกัน
เราสิเป็นเมียบ่
จากนำเขาแล้ว เดี๋ยวน้องก็บักกำย่านปะลุงเอ้ย
ว้ายหาหอยหาหอยส่วนนี้อีกอ่ะ
ไปย่างเจ้า ว่ากันเมื่อ
หาหอยส่วน หาหอยส่วน
เดี๋ยวแล้วกลับซะก่อน เราเกิบซะก่อนได้อเฮ้ยเจ็บตีนแหละ มีแต่มักหิน
ซอยว้า
อ่ะบ่ได้ นักก็นักนะเมื่อกี้หอยเนาะ ท่าน หน่วยเพิ่นนั่นหน่วยบักใหญ่ๆ อาจจะแกะออกพันน้อยๆ <laughs> โอ้เห็ดเต้าเนาะอีกว่าเนี่ย พระเจ้าสิปั้นเต้า <laughs> คือเห็นปั้นอันใหญ่ๆโลด สิปั้นน้อยแท้
หลายบ่
น้อยพื้นลายบ่ ขึ้นเป้ารถเด้อ และไอ้น้องเอ๋ยเพิ่นไปหางมอีกบ่นะ เจ็บตีนปะลุงเอ้ย บ่ได้ใส่เกิบ เกิบมันป้าไหวอยู่พี่ มันแต่น้ำกับมันหิน ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะ ตอนนี้ 3 โมงเลย
มาจักโมง
มาประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงแหละ
2 โมงหรือ 3 โมงก็
5 กับ 3 โมง 5 กับ 3 โมงเงิน1 นาที 2 นาทีหนึ่ง มื้อแลงก็นอนพี่บ่ได้ปะลุงเอ้ยบ่ได้เมื่อ เพราะมันไกล ฮะ
โอ้เมื่อ
ประมาณอยู่เท่า 3 ทุ่มถึงจะฮอดบ้านเนาะ หาเมื่อ นอนพี่แล้วปะลุงเอ้ย บ่ต้องเมื่อ
เอาเมื่อปะ
เอา
แต่ต้องไปเจอหมักมือ
เดี๋ยวขอไปเอาเกิบไปก่อน
อันบอกนี่
หึ อิหยังเกิบ <laughs> หาเกิบบ่เห็น
เอาเสือได้เลย เดี๋ยวเขาเจอแน่นะพี่น้องเอ้ย
อ้าว <laughs> มาขึ้นป้าโหลดปะลุงเลย
เสือนี่บ่เอาบ่
เอา เอาก่อนเอาก่อนอ๋อเด็กกระดุงเกมขอลาไปคลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเยี่ยมด้วยปะลุง
สบายดี
พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี